หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา วันหนึ่ง ลุงแดง ชายสูงวัยที่ชอบดื่มสุรา ได้รับการว่าจ้างจากป้าหอมให้ไปถางหญ้าในสวนกล้วย ด้วยความที่ต้องการเงิน ลุงแดงจึงรับงานนี้ทันที โดยไม่มีรู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะนำมาซึ่งเรื่องราวอาถรรพ์ เมื่อถึงสวนกล้วย ลุงแดงก็เริ่มทำงานทันที ด้วยความที่ดื่มสุรามาจึงทำให้ความระมัดระวังลดลง ในขณะที่กำลังถางหญ้าอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงขู่ฟ่อๆ แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก จนกระทั่งงูเหลือมตัวใหญ่โผล่มาจากพุ่มหญ้าและถูกมีดของลุงแดงเฉือนเข้าที่ลำคอจนขาดเป็นสองท่อน ลุงแดงดีใจมากที่ได้งูเหลือมตัวใหญ่มาเป็นอาหาร เขาจึงชำแหละและตากเนื้องูไว้ ก่อนจะกลับบ้านด้วยความภาคภูมิใจ หลังจากที่ลุงแดงถางหญ้าเสร็จ จึงรีบกลับบ้านพร้อมกับเนื้องูเหลือมและได้รับเงิน 1,500 บาท เป็นค่าจ้างถางหญ้าจากป้าหอม จึงได้นำไปซื้อเหล้าหนึ่งขวด และเย็นวันนั้นลุงแดงก็ได้ทำกับแกล้มผัดเผ็ดงูเหลือม พร้อมเหล้าขาวหนึ่งขวด พอกินได้อิ่มหนำสำราญ หลังจากนั้นลุงแดงก็ได้เข้านอนไปได้สักพักหนึ่ง ได้มีเสียงเลื้อยของงูอยู่บนหลังคาสังกะสีของลุงแดง ลุงแดงได้ยินเสียงจึงตื่นขึ้นมาและเดินตามหาเสียงนั้นทันที หลังจากที่ลุงแดงเดินตามหาเสียง อยู่ๆ ก็มีหัวของงูเหลือมเลื้อยลงมาจากหลังคาบ้านของลุงแดง และมาหยุดอยู่ตรงหน้าของลุงแดง ลุงแดงตกใจใหญ่ พอเห็นหัวของเจ้างูเหลือม ซึ่งมันยังมีชีวิตอยู่ ทันใดนั้น หัวของเจ้างูเหลือม พุ่งกระโดดเข้ามากัดคอของลุงแดง ซึ่งลุงแดงกินเหล้าขาวและเนื้องูเหลือม มันช่างเป็นยากระตุ้นเลือดให้วิ่งอย่างดี เลือดของลุงแดงกระฉูดออกเต็มพื้นที่บ้านของลุงแดง ลุงแดงจึงล้มลงนอนดิ้นตายชักกระแหน่วกระแหน่ว รุ่งเช้าของวันใหม่ ชาวบ้านต่างพากันแตกตื่น เมื่อพบว่าลุงแดงเสียชีวิตในสภาพน่าสยดสยอง ภายในบ้านเต็มไปด้วยเลือดและข้างกายของลุงแดงยังพบซากของงูเหลือมที่ดูเหมือนจะเหลือเพียงครึ่งตัว ตำรวจเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุและสรุปว่าลุงแดงเสียชีวิตจากการถูกงูกัด แต่ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าทำไมงูถึงมากัด ข่าวการตายของลุงแดงแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงสาเหตุการตาย บางคนเชื่อว่าเป็นเพราะกรรมที่ลุงแดงทำไว้กับงูเหลือม บางคนก็เชื่อว่าเป็นเพราะวิญญาณของงูมาตามทวงคืนชีวิต ทางด้านส่วนป้าหอม เมื่อได้ยินข่าวการตายของลุงแดงก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เธอรู้สึกผิดที่เป็นคนจ้างลุงแดงไปถางหญ้า และรู้สึกกลัวว่าจะถูกสาปแช่ง เธอจึงไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของลุงแดง และขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สวนกล้วยของป้าหอมก็เกิดเรื่องราวประหลาดขึ้นบ่อยครั้ง มีคนเห็นเงาของงูเหลือมเลื้อยไปมาในสวนกล้วย และได้ยินเสียงร้องคำรามลึกลับในยามค่ำคืน ชาวบ้านต่างเชื่อว่าเป็นวิญญาณของลุงแดงและงูเหลือมที่ยังคงวนเวียนอยู่ในบริเวณนั้น ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ